Oh, <laughs> này. hello, mừng lại xem à, sao mắt bên này, sau 10.000 thái thai ờ. này ván 2 ván này, này để xăm ờ. ừ. ừ. tháng này nọ, ờ. nè, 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 rồi xăm luôn, xăm đây có bên mở đây, ca đây ว่าเิกย้หอกลหสองหมื่นเงิน่นอับนำฝักสองฟเาปีเท่อ้ว่อบนำนีอย่าเป็นชีมันสมันติหลุนลงติดังกะอะไลิกลิกอันไหกันนะมานปีท่านเกกมือเล่นทางนีนะโอ้อันนี้ไม่ไโอ้ชอบอันนี้มาเป็นลพอเลยใจใจไปมาตมนามตาไปป้ากนเลยวะเอาขยเดอดูเจ้าจัง นี่นำลูกนั้นใครม่ทำม่ทำถัเอาก้างค่ะนนนนผสมเหมือนก่เหมนเอากาค่ะผสมเหมือนเงินไทยเดืดำดีไรน่ันี่เดือดซ้ำดีเลยแล้วอ่ะออนั่เลยใครมาทำหรือแม่ทำอะไรเหมือนเงินไทยสมเหมือนเงินไทย โอ้ไปไกลหะครับไกลนะช่องหนึ่งิไทนวแนๆบอกว่าเป็นยังไโอ้อ่างดีหางดีัไปไล่ดีแน่ก็ไปไล่ดีก็เห็นนะไปเตรียมแขนดีอันนี้แค่มาใส่เลี่มาใส่เลยีเออว่าใส่ยมปากนะ ่ามเลยสามเลยามเลยย้อห้าหนี่งเียนน่างปดเยี่ยมเลยเยี่ยมนีเนี่เ็นหห่ยมดเียบเนี่ยนะ่นี่ะอ่ะอมอัน,นยนให,หม่หอเียบ จะดูได้เท่าไรดโอ้โหเาดางตเลยเดกิะเทาเนี่ยพวกผมมวเรียรเลยศลุกไปเยไปเตมดิเจโอ้เจี๊ยบเลินียวันนี้ใ่ทำไปเตี้มเ็ไปเียเไปดีอลก็พูเป็นใจสั้นเลยก็โอ้ลืมลืมได้กูอยู่ไปหรออยู่ใส่ก็ไรนี่สั้นก็ไรน่ กูเล่นออกแงทำดีว่าส้ดีแหมปาเินข้อผมระทำเหมือนข้จังหันไมา้ทมันก็อันก็ว่ดีสั้นไปตุ๊ไปเกาเอกยกับเบื่อหลงมเื่อเลยโอกับเบื่อหลงนได้น่อ๋อิได้ลึกตดิสั้นได่อเบเว้อก่อน่เบลกนไ้เวเาก่อนับกับเบือหลวงกันนั่นแหละ hareh sah sik gam ha sik gam ini gam ko sakane na mo mo ng ha ni dia mah bukan dapat ya mah mah ku man sa bo chone ya mai u ikane ha kata entau ka กนีห้านเอมาไหมเอานี่ยแล้วนี่มาที่วันบวอากา่มาแล้วนนี่เอากาที่ว่าเดี๋ยวว่าพัี่ไหนนกกมีจัง่ายนะจุดจดนรู่งอ่ะรูอ่อ้ยโง

เออเออพี่เลี่ลี่อังแมดน่ะเอาเชอรเช้ีนาผักพี่หรอฮลหี่ีนาผักก็ฮัลพี่พีดคดีโก้เหรอเนี่ยเออหมอเลี่ลชอเิมไปกันนะอ๋อหนูพี่ลีู่ออ นะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องไต้ค่ะนี่ค่ะ <laughs> trộm bựi <laughs> <Thôn tì nồng? cười> <laughs> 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 không tin không ư đây cả anh đi nữa không tin à bảy này đi bong anh ấy coi chong một nghìn พวกหมืน, 8, มนแปดหมื่ชนชั้นชั้นอ